สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าวนุ่มนวลเหลือเกินครับ สมเป็นกุลสตรี
ใช่พี่เป็นคุณละ
ศรีเมืองไทย
พี่เป็นคนคุณละสตรี
หมายถึงอะไรครับ
ก็เป็นคนที่เรียบร้อย
โอ้มันจะเรียบร้อยเกินไปแล้วครับ อันนี้เป็น อันนี้เรียกว่าเป็นภาพพจน์ที่คิดว่าถ้าท่านดูคลิปของเราเรื่อยๆ ไม่เชื่อเด็ดขาด <laughs> นะครับ นะครับ พี่พัชนีนะครับ เป็นคนที่ขยันมาก ขยันทำอะไรอุตลุดเลย
อืม อืม
ทีนี้ผมก็คิดนะครับในช่วงที่สงกรานต์ที่ผ่านมา เพราะหลายๆอย่างนี่คือผมก็มักจะคิดว่าตัวผมก็ขยันเหมือนกันนะ
อืม
แต่หลายๆอย่างอ่ะลักษณะมันไม่ค่อยเข้ากับพี่พัชนีนะฮะตามที่พี่พัชนีเคยพูดถึงวิชาลายมือนะฮะ
ทำไม ค่ะค่ะค่ะ
ผมก็เลยอยากจะมาซักไซวันนี้ให้พี่พัชนีช่วยเจาะลึกนิดหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ว่าความขยันมันเป็นอย่างไรกันแน่ในศาสตร์วิชาลายมือนะฮะมันมีจุดไหนบ้างที่จะชี้แนะนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าไอ้นี่เป็นขยันแบบนี้ขยันแบบนี้เพราะจริงๆแล้วเราเราชอบคนขยันใช่ไหมฮะอย่างผมมีลูกน้องผมก็อยากให้ลูกน้องขยันเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าลูกน้องขยันเนี่ยโหมันสบายใจนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
เออ แล้วผมจะต้องหาเฉพาะคนคนนิ้วสั้นเหรอใช่ไหมฮะอย่างที่พี่เป็นเคยบอกว่าอย่างพี่เป็นจะนิ้วสั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ อ่านิ้วสั้นมือสั้น
คนนิ้วสั้นจะขยัน
ใช่ค่ะ
คนนิ้วยาวผมจะไม่ให้เอาเข้าที่ทำงานเลยเหรออะไรเงี้ย
อืมอืมค่ะ
วันนี้แหละครับจะมาเจาะลึกๆนะครับพี่พัชนีช่วยชี้แนะนิดหนึ่งครับว่า
อืม ค่ะ อืม
ความขยันนี้มันเป็นยังไงครับ ในศาสตร์ทางลายมือ
ค่ะ ความขยันเนี่ยมีหลายแบบนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อคนมือสั้น
อืม
นะคะนิ้วสั้น
นั่นเหมือนพี่พัชนีนี่พี่บอก
อ่าจะขยันแบบว่า ลงมือทำเอง ลงมือทำเองกับข้าวก็ต้องทำเอง
ครับ
อ่ามีลูกน้องลูกน้องทำงานอะไรก็แล้วแต่จะต้องไปช่วยคือจะต้องอดไม่ได้ที่จะต้องลงลูกน้องขนดินขนทรายก็อดไม่ได้ที่จะไปช่วยเขาคุยเป็นขยันหมายถึงว่าอยู่ไม่สุขทำนู่นทำนี่
อืม ครับ ครับมือสั้นแล้วมันจะมีขยันประเภทอื่นอะไรอีก
แต่ถ้าขยันอีกอย่างหนึ่งก็คือมือยาว
นั่น
นะคะนั่นจะขยันแบบวิชาการขยันแบบวางแผนขยันด้วยมันสมองคือลุย
อ๋อ อ๋อ
คิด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 ตลอดเวลา
อ๋ออย่างพวก
เหมือนสตีฟจ็อบส์
เออพวกสตีฟจ็อบส์พวกอะไรนี้เขาขยันมากนะ
อ่าอ่า ขยัน อ่า
พวกนักวิจัยในห้องทดลองนักวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ขยันมากเลยนะ
อ่าขยัน อ่าขยันแต่ว่าเขาขยันทางมันสมองพวกนิ้วยาวมือยาวแต่คนขยันไม่ว่าจะขยันแบบอซอขยันแบบลุย
อืม อ๋อ
ด้วยแรงหรือขยัน
อ๋อ ครับ
ด้วยการวางแผน
ครับ
ทุกคนมือจะต้องไม่นิ่มเหลวจะต้องแข็งหรือเป็นสปริงทั้งนั้นเป็นสปริงหรือค่อนข้างแข็งหรือแข็งเป็นคนที่สู้
อ๋อ
สู้ทั้งมันสมองสู้ทั้งความคิดสู้ทั้งแรง
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าถ้ามือนิ่มนิ่มเหลวนี่ไม่ค่อยเราจะแทบจะ
ไม่กล้า
ไม่ขยันแล้ว
อ่าเราก็ไม่ได้ว่าขยันนะไม่ลุยเท่าที่ควรกลัว
ไม่ลุยเท่าที่ควรอ๋อ
กลัวไปหมดกลัวเจ๊งกลัวเสียกลัวหายกลัวไอ้นู่นกลัวไอ้นี่
อ๋อ แต่ถ้ามือแบบเป็นสปริงดึงดังดึงดังเนี่ยฮะ
อ่าดึงดังนั่นเป็นคนที่สู้ลุย
อ๋อพี่พัชนีบอกแล้วนะครับว่า มือนี่มีลักษณะก็คือถ้ามือมีสปริงนะฮะท่านจับมือตัวเองนะฮะรู้สึกเป็นสปริงนะฮะถ้ามือท่าน
ค่ะ นี่คือนี่คือพื้นฐานเลยวันแรกที่ต้องเรียน
นะฮะถ้าถ้ามือไม่สปริงก็พยายามทำเด้งเด้งมันก็สปริงเอง
ไม่ใช่ค่ะต้องสู้ชีวิตให้มากกว่านี้
เหรอฮะ
ค่ะ
คือปรับได้เหมือนกันใช่ไหม
คือต้องปรับที่ตัวเรา
ถ้าถ้ามือนิ่ม มือนิ่มต้องเปลี่ยนจิตใจได้
ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนจิตใจ
ต้องสู้ยิ่งกว่าคนอื่น
ฉะนั้นพี่บอกเลยว่าธรรมะของพระพุทธองค์นี้
ครับ ครับ
ช่วยในเรื่องความเข้มแข็งในเรื่องความอดทน
อืม ครับ
และช่วยในเรื่องอดทนทางด้านจิตใจการอดกลั้น ทุกอย่างเลย
อืม ครับ
นะฮะ
อืมเอาละโอเคแล้วตอนนี้เข้าใจนะครับผมก็เริ่มสบายใจเพราะว่าหลายๆท่านที่ดูที่เคยดูรายการเราเฮ้ยตายแล้วฉันนิ้วไม่สั้นฉันเป็นคนไม่ขยันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ขยันขยัน
จริงๆไม่ใช่นะฮะ ขยันยังมีหลายแบบ
นักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านก็ไม่ได้นิ้วสั้น
ครับมีหลายแบบขยันมันมีหลายแบบนะฮะขยันมีหลายแบบนอกจากนั้นที่พี่พัชนีจะบอกอยู่เสมอก็อะไรนะอ่ามัดหวายย้อน
ขยันมีหลายแบบค่ะ เอาว่ามือแข็งมือแข็ง
มัดหวายมัดหวายย้อนเกี่ยวยังไงฮะ
มัดหวายย้อนก็คือคนอยู่ไม่สุข
คนอยู่ไม่สุขอันนี้จะต้อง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 ขึ้นกับมือของทุกคนที่ขยันหรือเปล่าฮะ
อ่าส่วนมากจะเป็นมืออยู่อยู่ไม่สุขเหมือนพี่เนี่ยทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่
อ๋อ อ๋อ
คืออยู่ไม่สุขอยู่นิ่งไม่ได้
อ๋อ อ๋อแต่แต่คนขยันบางคนก็ไม่มีก็ได้ใช่ไหมอ๋อไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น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 
ไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับบางคนเออโล่งใจหลายแล้วนี่คลายไปหลายเปาะละบางคนไม่สบายใจรู้สึกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
มัดอ๋อขอดูนิดหนึ่งหลายคนอยากเห็นใช่ไหม
โอเคนะคะ
อ๋อบางคนอยากเห็นนะฮะ
อ่านี่นะคะมัดหวายย้อนนะคะกล้องดูนะคะ มัดหวายนะคะ
มัดหวายย้อนมันต้องดูที่
เอ่อจะให้ดูที่นิ้วชี้
นิ้วชี้นะฮะ
จะย้อนเข้าหาหัวแม่มือ
อ๋อนี่คือขยันมากนี่ไงบอกไว้เลย
อ่านะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งมัดหวายย้อนมาทางหัวแม่มือ
ต้องมาทางหัวแม่มือต้องย้อนมาทางหัวแม่มือฮะ
ใครรู้จักหัวแม่มือไหมคะนี่หัวแม่มือ
หัวแม่ หัวแม่เท้าก็ได้
<laughs> หัวแม่เท้าก็ต้องยาวหน่อย <laughs> นี่ไงเห็นไหมฮะมัดหวายเนี่ยมันจะลีลีอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแล้วจะย้อนลงมาที่หัวแม่มือ
อ๋อ อืม
นะคะอ่าดูมือพี่ก็ได้
ครับนี่ฮะนี่ที่พี่พัชนีนะฮะ นี่ฮะคือลักษณะของคนขยันและอยู่ไม่สุขนะฮะ
เขาเรียกคนเสือกทุกเรื่องอะแต่ไม่ได้เรื่องชาวบ้านนะเรื่องงาน
จริงครับ อืมใช่ฮะ
เห็นไหมฮะ
อ่านี่นี่
จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมัดหวายย้อนอย่างนี้ที่นิ้วชี้นะฮะต้องมือขวานะฮะ
เข้าหัวแม่ อ่าจะ ใช่ค่ะ
นะครับมือขวา นะครับถ้าถ้ามือซ้ายนะฮะถ้าไป
บางคนบางถ้าเป็นมือซ้ายด้วยก็ยิ่งเอ่อก็ยิ่งขยันมากยิ่งขึ้นไปอีก
ถ้าไป อันนี้อันนี้จะไปขยันเสือกเสือกเรื่องชาวบ้านหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> พี่ไม่ยุ่ง
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มีจุดอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ
ที่มีจุดอื่นอีกอีกเพิ่มเติมอีกไหมครับว่า
ความขยันก็มือแข็งไง
มือแข็งด้วยนะฮะมือแข็ง
อ่ามือแข็งหรือค่อนข้างเป็นสปริงหรือถ้าแข็งมากยิ่งสู้มากอ่า
อ่าถ้าแข็งมากนะ
อ่านั่นแหละขยันแข็ง
ครับ อืม
แล้วก็ต้องไปดูว่าคนนั้นหัวธุรกิจไหมอ่าเดี๋ยวจะพูดตอนนี้เลยหรือพูดต่อไป
อืม อ๋อแล้วนอกจากนอกจากตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมความขยัน
ใช่ไหมฮะอัน ความขยันก็คือหนึ่งมือแข็ง
อ่าสรุปอีกทีมือแข็ง
อ่า นะคะมืออ่าถ้าขยันแบบอ่าลุยลุย
ครับ
นะคะแบบแบบติดแบบติดดิน
ก็นิ้วสั้น
มือสั้น
มือสั้นอ๋อขยันแบบติดดิน
อ่าติดดินหมายถึงทำนู่นทำนี่รวยเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินเดินเดิน
คานไปบนดิน
หมายถึงรวยเป็นพันล้านก็ยังสามารถขัดห้อง
ถ้าถ้าคานถ้าคานแล้วถ้าแลบลิ้นเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่คนละ <laughs> นะคะ
เป็นตัวอะไรตัวอะไรพี่ไข่ว่าอะไรตัวอะไร
คือคือเอาใหม่ คือเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าขยันแบบลุยแบบอซอ
นะ ฮะ ครับ
คือพี่เนี่ยอซอเหมือนอซอมือสั้น
เหมือนอะไรนะไอ้ที่ที่พี่พี่ชอบเจอะไรที่ที่สนามบินเจเลงเจเลง
เจเล้งนั่นก็เป็นคนขยันนะเจเล้งเป็นคนขยันนะ
ก็นิ้วสั้นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มือเขาพี่ไม่ได้ดูน่าจะมือสั้นนะแต่เขาไว้เล็บ
อ่า ครับอ่า
เจเล้งนี่คือไอดอลของพี่นะพี่ชอบมากอืม
พี่ไข่ ถึงล้างห้องน้ำเองได้ต่อให้รวยเป็นล้านนี่นะฮะ
รวยเป็นร้อยล้าน
นี่แน่นี่นี่เห็นพี่พี่ไข่ส่งมานี่คือลักษณะมือของที่พี่พัชนีว่านี่ฮะท่านผู้ชม
อืม เห็นไหมฮะ ใช่มือสั้น
นี่ฮะ
ล้างห้องน้ำเองได้ต่อให้รวยเป็นร้อยล้านฝ่ามือสั้นนิ้วสั้น
เป็น คือ คือรวยยังไงก็ต้องล้างเอง
คือคนนี้จะอยู่ไม่สุข
มัน อ่า
นะฮะจะอยู่ไม่สุข
ต้องหาอะไรให้ทำ
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ว่างก็อ่าอะไรไปเรื่อยๆ
เออ เออได้ออกกำลังกายก็ดีนะมันได้ออกกำลังกาย
นะ อ่า ใช่นะคะ
นะครับ
มือสั้นนะคะ
แล้วก็แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งที่ว่าขยันแบบนักธุรกิจขยันแบบนักวิทยาศาสตร์
ก็คือฝ่ามือยาว
ฝ่ามือยาวได้
ฝ่ามือยาวมือแข็งแต่นักธุรกิจก็ต้องมีหัวธุรกิจด้วย
ครับ อ
ถูกไหมืฮะ
ม
นักธุรกิจก็จะต้องมีเส้นไข่ออกมาเนี่ยเส้นอย่างนี้อ่ะ
นักเส้น
นะถ้าขยันแบบนักธุรกิจนะอ่าดูนะฮะ
ก็ควรที่จะมีเส้นธุรกิจนะฮะ
อ่า นี่ขยัน
เส้นธุรกิจก็ดูที่นิ้วก้อยนี่นะฮะ
อ่าเห็นไหมฮะ
ที่ข้างล่าง ล่างเนินนิ้ว
มือที่ลุยงานมืออซอขยันนิ้วก้อยสั้น
ครับ
ทำธุรกิจ Import Export มีเส้นแอบที่เส้นชีวิต
โอ้ อ๋อเป็นเส้น
หมายถึงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
อ๋อ
มีเส้นนี้
อ๋อ
เห็นไหมฮะ victory ขึ้นตลอดมือฉะนั้นจะมองว่าคนนี้ขยันและมีหัวธุรกิจไหม
ฮะ เออ
เห็นไหม
ครับ อื
มีเส้นธุรกิจนะ
ม
คนนี้ขยันแล้วโง่ไหม
ครับ
เส้นธุรกิจเส้นตั้ง
อืม
วางแผนไหม
อืมเส้นใจ
รวยไหม
เส้นใจแตกเป็นหางสอน
รวยไหมรวยไหม
มีตัว วี ขึ้นเยอะใช่ไหมฮะ
อ่าเส้นต่างประเทศไหม
มีเส้นแอบที่เส้นชีวิต
อยากได้เงินไหม
อ่าอยากได้เพราะเอ่อโค้งไปที่เนินอาคารสูง
เส้นสมองย้อน เห็นไหม
อ่าคือคือต้องดูอย่างอื่นประกอบกันไปหลายๆอย่าง
ฉลาดไหม อ่าต้องดูด้วย ฉลาดหัวธุรกิจ
นะฮะ อ่า ครับ
เงินเข้าตลอด
ครับ
ลุย
ครับ
นี่เห็นไหมบานเลย
อืม ครับ
นี่วางแผนไหม ถ้าใครบอกว่าคนนี้โง่
ครับ
ถ้าใครเป็นนักพยากรณ์บอกคนนี้โง่ให้มันไปลาตายซะ
ครับ อื
นะคะคนที่ดูเนี่ย
ม นะครับ
แล้วเส้นสมองตกอะไร
ตรงอันนี้ตกเนินจันทร์
เนินจันทร์จอมวางแผน
มีจินตนาการด้วยอ่า
อ่าเห็นไหมลายมือขาดด้านขวารับผิดชอบงาน
ครับ อืม
เห็นไหมฮะ
คือการดูลายมือนี่ต้องดูทั้งองค์ประกอบทั้งองค์รวมทั้งหมดเลยนะฮะ
เอ่อที่พูดทั้งหมดที่เราสอนเนี่ย
ครับ
ถือว่าพื้นฐานในวันแรกทั้งนั้น
อืม
นะคะพื้นฐานในวันแรกกับสองวันเท่านั้น
เป็นพื้นฐานในวันแรกที่เรามาเรียนกันนะฮะคือต้องรู้กันหมดละเรื่องนี้เป็นเรื่องขนมขนม
อ่าวันแรกเท่านั้นเอง ใช่ คือวันแรกกับวันที่สองเนี่ยจะต้องรู้แล้วพอวันที่สามห้ามถามเส้นเหล่านี้แล้ว
ฮะ ครับ อืม แล้วพี่พี่พัชนีมีวิธีสอนยังไงให้เขาให้เขาทำจำได้ให้เด็กนักเรียนให้คนที่มาเรียน
หนึ่ง เมื่อพี่สอนพี่จะสอนทีละเนินเนินพฤหัส
ครับ
นะคะความหมายของเนินพฤหัสที่นิ้วชี้
ครับ
ความหมายของเขาคืออะไร เนินนี้ความหมายของเขาคืออะไรกว้างเท่านี้เป็นยังไงมีเครื่องหมายอะไร
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ยังไม่อ่านเส้นเนิน
ครับ
เสา นะคะเนินเสาตัวนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรอาณาเขตอยู่แค่ไหน
ครับ ครับ ครับ
นะคะเนินอาทิตย์ทำหน้าที่อะไรเนินพุธทำหน้าที่อะไร
อืม อืม
อาณาเขตเขาอยู่แค่ไหนถามทีละเนินสมมติพี่สอนเนินพฤหัสปุ๊บ
อืม
จบละ ถามได้เลยค่ะใครข้องใจ
อืม ครับ
ให้ถามอยู่ในเนินพฤหัสพร้อมทุกมีคนทุก
ครับ เอ๊ะอันนี้บอกเดี๋ยวบอกเคล็ดลับเดี๋ยวหมดเดี๋ยวคนเขาก็ไม่มาเรียนกันหรอก
ยังไงก็สู้ในห้องไม่ได้นะคะเสร็จแล้วพอวันที่สองจับเส้นใส่เลย
นะ ครับ อืม
จับเส้นใส่ซีละเนิน
ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างเส้นกับเนิน
ใช่ให้
มันมีความสัมพันธ์ มันมีปฏิกิริยาต่อกันยังไง
ใช่ มันหงายหน้าหงายหลังชะโงกหน้าชะโงกหลังทำยังไง
ครับ พอพอดูทั้งพอพอศึกษาทั้งหมดนี้นะ แค่แค่สองวันนี่
ค่ะ
ท่านจะเข้าใจความเข้าใจที่ว่าแต่ก่อนไม่เข้าใจศาสตร์ทางลายมือนี่
ใช่ค่ะ
จะหายไปอยู่กับเฮ้ยมันเหมือนกับเปิดโลกใหม่ขึ้นมาเลยพบเฮ้ยพบแล้วคนที่อ่านแผนที่ออก
อืม ใช่ค่ะ
มันจะเหมือนเราอ่านแผนที่เป็นมือเราจะเห็นมือเป็นเป็นแผนที่เป็นเนินต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
และมีเส้นต่างๆ เราเห็นความสัมพันธ์ แล้วเราก็จะอ่านออกง่ายๆเลยนะฮะ
อืม ไม่ยาก
ซึ่งเคล็ดลับต่างๆนานาจะมี
อ่า อืม
จะมีอยู่ในที่เรียนอยู่เสมอนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอานี้ เรื่องของความขยันนะฮะ
อืม
พี่พัชนีเคยบอกผมมาอย่างหนึ่ง ซึ่งผมจำได้เลย แล้วมันก็คาใจนิดนิดหน่อย บอกเอ๊ะ คนขยันนี่มันจะต้องแบบว่า ประสบความสำเร็จสิ มันขยันไปเรื่อยลุยลุยลุยไปเรื่อยอ่ะมันต้องประสบความสำเร็จจนได้อ่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้ลุยเถอะนะฮะคน
ค่ะ
เราส่วนมากเราก็คิดอย่างนั้นนะฮะแต่พี่พัชนีจะท้วงผมอยู่เสมอว่า
ใช่ค่ะ
อย่าพึ่งใจเย็นๆมันมี
ใช่ ขยันไม่รวยมีเยอะ
มันเยอะมากในศาสตร์ทางลายมือที่พี่พัชนีเห็นแม้กระทั่งขยันแล้วต่อให้
ใช่ค่ะ อืม
ต่อให้ท่านนะครับ มีมีแผนที่ชีวิตบนฝ่ามือที่งดงามที่ดีที่มีตัววีสวยๆ
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ
มีโชควาสนารอรับอยู่
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะบางทีก็ไม่รวยเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ วันนี้ขอเจาะนิดหนึ่งว่าทำไมถึงขยันแล้วไม่รวยครับบอกเลย ฮะ
ขยันแล้วไม่รวย ใครบอกว่าสมัยก่อนเขาพูดขยันแล้วมันรวยเอง
ใช่
สมัยนี้ไม่มีไม่มีแล้วค่ะที่ขยันโดยไม่มีหัวแล้วไม่รู้แล้วรวยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ แล้วของพี่พัชนีทำไมต้องขยันทำไมพี่บอกว่าขยันแล้วไม่รวย
เกษตรกรขยันไหม
ขยัน
ตื่นตีอะไร
ตื่นตีสี่ตีห้าตีสาม
อ่าแล้วกลับบ้านกี่โมง
ครับ ฮะ
แล้วกลับบ้านกี่โมง
กลับบ้านกลับบ้านแต่แต่
มืด
เออไม่รู้ผมก็ไม่ไม่ได้เป็นเกษตรกร
อ่ะพี่รู้พี่รู้
เลยไม่รู้
กลับบ้านมืด
ครับ
นะคะ
ครับ
ขยัน
แต่เขาขยันแน่นอน
ทำงานตักเอากลับอาบเปลือกแต่งเอง <laughs> อาบเหงื่อต่างน้ำ
ครับ
กลางแดดกลางฝน
ครับ
แล้วผลผลิตที่ได้มา
ครับ
รวยไหม
ก็ให้ ให้นายทุนเอาไป
อ่าผ่านในทุน
ครับ
อย่างนี้มีการวางแผนไหม
ครับอ๋อ
ถูกไหม
ก็ก็คือจริงๆขยันแล้วอาจจะไม่รวยก็ได้
เพราะไม่วางแผนไง
อืม ครับแล้วทำไมจะวางแผนได้อะ
เขา อ้าว คุณก็ต้องปลูกของ
ก็เขาไม่มีหัววางแผนนะไม่มีเส้นวางแผนน่ะเขาก็ไม่มีวางแผนดิ
ก็อ้าวก็ก็นั่นน่ะเขาก็ต้องพยายามมีหัววางแผนให้ได้หรือมีผู้เขาก็ต้องหาผู้ที่ชี้แนะเขา
แล้วเขาทำยังไง เออ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
หาผู้ชี้แนะ
ใช่ค่ะ
หาที่ปรึกษาดีๆ
ใช่ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างอย่างพี่พัชนีนี่ เอ่ออย่างพี่พัชนีเคยบอกว่าบอกไว้บอกไว้บอกไว้เสมอนะครับว่า ถ้าขยัน
อืม
แต่ไม่รู้จักแผนที่ชีวิตที่จะเดินทางไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันอาจจะตกหลุมตกบ่อได้ใช่ไหม
ค่ะมีหลายทางนะคะคุณเก่ง
ครับ ครับ
หนึ่งคุณขยัน
ครับ
นะคะไม่รวย
ครับ
เพราะว่าคุณไปทำในอาชีพที่ไม่รวย
อ๋อเออใช่
สอง
ครับ
คุณขยัน
ครับ
คุณเก่ง
ครับ
คุณวางแผนเก่ง
ครับ
คุณรู้ทุกอย่างแต่คุณไม่รู้จังหวะ
ใช่ เออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ที่ผมกลัวที่ผมกลัว
นักธุรกิจจากไม่มีอะไรรวยเป็นพันล้าน
ฮะ
ถ้าคุณไม่เก่งคุณมาไม่ได้ถึงระดับนั้น
เออ
แต่คุณไม่รู้จังหวะ คุณเอาเงินจาก
ครับ
ล้านหนึ่งสองล้านไปกองไว้แล้วคุณรู้ว่าเซนามิจะเข้าเมื่อไหร่
โอ้โหอันนี้ใช่เลย เพราะว่าสิ่งที่พี่พี่พัชนีพูดครับ
อืม ถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าอ๋ออีกสองปีเซนามิจะมาเงินตรงนั้นจะต้องอยู่ในแบงก์หรือ
ครับ ครับ
อยู่ในตลาดหุ้นในลักษณะเงินฝากหรือซื้อหุ้นตัวใหญ่กินดอกปันผลไม่เอาออกมาลงทุน
อืม ครับ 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 ครับ
รอให้เซนามิไปก่อนแล้วค่อยๆเอาออกมาทีละน้อย
ใช่อันอัน
นะจังหวะชีวิตหนึ่งอาชีพที่เหมาะสมจังหวะชีวิตที่เหมาะสม
ครับ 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 ก็เลยอยากจะพูดสรุปให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ขยัน แต่ว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนให้ชีวิตนี่มันรวยขึ้น
อืม
ดีขึ้นนี่นะฮะ
อืม
หัวใจสำคัญเลยคือต้องรู้จักจังหวะ
อืม
จังหวะที่ทำให้เราดีขึ้น
ใช่ค่ะ
จังหวะที่เราจะต้องหยุด
ค่ะ
จังหวะที่เราจะต้อง
ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดค่ะไม่ขยายธุรกิจ
อ่าจังหวะที่
ประคองค่ะ
ที่ประคองดูได้วันไหนครับ
จันทร์อังคารพุธ
จันทร์อังคารพุธ
ค่ะ
จันทร์อังคารพุธต้องโทรมานัดก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ โทรมานัดได้ที่เบอร์โทรศัพท์
อืม
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สองเเจ็ด เก้าพัน ศูนย์แปดสี่
ครับ
ห้าสองเจ็ด เก้าพัน หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด สี่สามหกเก้า
นะฮะส่วนท่านที่ท่านที่อยากจะศึกษาจากทางหนังสือนะฮะ
อืม ค่ะ
ในช่วงที่ยังไม่เปิดคอร์สเรียนแล้วก็เพื่อเตรียมตัวนะฮะเพื่อที่จะได้ประโยชน์ทางด้านที่ถ้าเกิดแค่หลายๆคนบอกว่าอ่านแค่อ่านหนังสือนี่นะฮะชุดนี้นะฮะ โอ้โห
สามารถไปทายได้
ทายได้นะฮะไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
นะครับแต่ก็หลายคนพิสูจน์แล้วเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยของจริงนะฮะจริงๆแล้วมันก็คือการเขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
อืม
ซึ่งก็คือสิ่งที่พี่พี่พี่สอนนั่นเองเพียงแต่ว่าแปลมาเป็นภาษาเป็นหนังสือ
ค่ะ แต่หนังสือหลักก็คือสองเล่มนี้
เป็นลายมือ แล้วก็มีหนังตัวหลักตรงนี้และที่สำคัญซีดีนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม
ค่ะแล้วก็ซีดีแปดแผ่น ค่ะ
ยิ่งคนเริ่มเลยนะฮะพอมากระโจนมาอ่านหนังสือนี่มันบางทีมันไม่เห็นภาพไงมันมันไม่เห็นมันจินตนาการไม่ออก
อ่า เอ่อซีดีเนี่ยนะคะเขาจะมีตั้งแต่แผ่นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่นี่จากคนที่ไม่มีความรู้เลย
ครับ
ก่อน
อืม
เริ่มตั้งแต่เส้นไหนเนินไหนอะไรเนี่ยเหมือนสอนในห้องเลย
ครับ ครับ
นะแล้วเสร็จแล้วก็มาเข้า
อืม
เข้าเหมือนตรงเนี้ยนะคะเริ่มรู้แล้วแล้วก็มาหนังสือนิทายเลยนะคะ
อืมอืม อืมนะครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอให้ทุกท่านที่ดูรายการนี้คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะคะโดยเฉพาะท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้สมหวัง
ครับ แป้ง แป้ง
มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ